ลีนะครับ ทุกคนนะฮะวันนี้เราก็จะมาทำอะไรเอ่ยนะฮะอ้าวใครทักมาวะเนี่ยช่างมันอ้าว นั่นแหละครับ วันนี้ มีคนแบบว่า เม้นต่อต้านเรานะฮะว่าหาช็อตในโซนว่างั้นนะฮะ ถ้างั้นเราเล่นสดเลยนะครับ ไป let's go แล้วก็น้อง น้องอะไรนะ น้องคนที่เม้นมานะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับพอดีพี่ไม่ว่างนะครับ
ซองนะ
เราทำงานอยู่
อย่าเพิ่งกด
อะไรอะ อะไรทุกทนทนทุกทุกทนทุกทรมานอะไรวะ ยังไงนี่ ใครแม่ง เปิด ใหม่ไว้สัส
I've done this a thousand times.
เฮ้ย
In virtual reality.
อะไรของมึงเนี่ย
My new song for this will be
เฮ้ย ได้ยินเสียงอึ่งอ่างเปล่า
Battle Cry.
กดไปแค่นี้
ผมฟังเสียงอึ่งอ่างเป้ล่า
โอ แบตเบิด
อ๋อแบดเบิร์ดอ้าว หายแล้วแบดเบิร์ด
กดไม่ได้
ฮะฮะ โอ้ย ยังวะ อ้าวแบดเบิร์ดยังเรียนได้อยู่เอ้า อาลูอ่ะ หาช็อตนะหาช็อตนะ เดี๋ยวเม้นขึ้นไว้เอ้ย หาช็อตใช่ปะ หาช็อตหาช็อต
Double kill. Double
แค่นี้ก็พอ
เป็นยังเลย
kill.
นะครับ
นี่ก็ไป
อ้าวเฮียกูเจอบอทแล้วเนี่ย ฮะ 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 มันบอทปะวะ บอทปะวะ น่าจะบอทนั่นแหละมีเสียงอึ่งอ่างด้วยอ่ะ ยังไงเนี่ย ฮัลโหล เรามาหาช็อตไม่ใช่เหรอ นะครับ เรามาหาช็อตกันแต่ว่าเราเจอบอทนะฮะช่างมันถ้างั้นเราก็หาช็อตไปรัวๆ let's go let's go สำหรับคนที่เม้นมานะ เดี๋ยวพี่นัดเล่นอีกทีนะครับ โอเค
Triple kill.
น่าเบื่อกับเกมนี้เดี๋ยวไว้เจอกันอีกเกมหน้านะครับ